เตรียม กล้อง and action กล้วยไหมจ๊ะ กล้วยหวีเท่าไหร่จ๊ะ30จ้ะ สองหวีได้เลยจ้ะใส่ถุงจ้ะ เชิบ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  ไม่ต้องทอนนะจ๊ะ เอ้ยขอบคุณมากค่ะไม่ต้องทอนนะนี่ขอบคุณนะ เฮงเฮงปังปังโอ้ยร่ำรวยร่ำรวยรูดเงินใส่กระเป๋าปึ๊บปึ๊บ โอเค
ครับมารับแคบเลยนะได้ปะ
ได้อยู่
กล้องไม่เจิกไม่สั่นนะ
เบิ่งก่อนกันได้ ได้อยู่
มาไม่บูมมารับแคบเปล่าเลยมาเป็น
ได้แม่ค้าทำอาชีพอะไรคะ
ขายกล้วยแม่ค้าทำอาชีพอะไรคะแล้วเรียกหนูแม่ค้าแล้ว
ขายกล้วยเหรอคะ
ขายกล้วยค่ะ
วันนี้รับบทเป็นแม่ค้าขายกล้วยเนาะ
ขายกล้วยค่ะ
กล้วยใหญ่หรือกล้วยเล็ก หวีใหญ่นะ
หมายถึงอะไรคะ
กล้วยหวี
หวีใหญ่
ใหญ่นะ
ใหญ่นะจ๊ะ
ใหญ่จ้ะ สองหวี20ได้ไหมเนี่ย
สองหวี15 บาทจ้ะ
สองหวี15
จ้ะหวีเดียว30
หวีเดียว30พี่แบงค์จะบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้
กล้วยหวีใหญ่ เคยกินกล้วยไหม
เคยกินกล้วยไหม พูดกับทำ
เคยอยู่
กล้วยไม่ชัดเราต้องไปไอ้เข้ามาแค่นี้
โอเค อ๋อ
มาแดดใกล้มาแล้ว
แข่งกับเวลานะเนี่ยเดี๋ยวก็ได้มาเอาตอนเย็นอีกยากอีก ได้มาใหม่นะ อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยตรงนี้ นี่ข่าวยังไง
คัดมัน เอามาพร้อม พูดได้เต็มเสียงเลยนะลูก
มาเตรียม กล้อง and เดี๋ยวนะ action
กล้วยจ้ะกล้วย กล้วยไหมจ๊ะ สดสดใหม่ๆใหญ่ๆออกจากสวนเลยจ้ากล้วยจ้า กล้วยไหมจ๊ะพี่ชาย
โอ้ กล้วยมีแต่หวีสวยๆเลยนะครับ
สวยเหมือนคนขายนี่แหละจ้ะ
ไปเลยโอเคคลิปโลเดี๋ยวเข้าดอกนี้เลยมอไซค์ เดี๋ยวเข้าดอกพี่นะกล้อง and action กล้วยมีแต่หวีใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ย้อนให้ตอบมาเหมือนเดิมกล้อง and action กล้วยมีแต่ลูกใหญ่ๆหวีสวยๆเลยนะครับ
สวยเหมือนคนขายนี่แหละจ้ะ
ครับมอไซค์ไปหนึ่งอีกทีย้อนไปนิดกล้อง and action กล้วยมีแต่ลูกสวยๆเลยนะครับ
สวยเหมือนคนขายนี่แหละจ้ะ
ครับ เออแต่ว่าหน้าน้องคุ้นๆนะเหมือนนางเอก MV เพลงหลาก้อนคำอ่ะ
ใช่ค่ะพี่จำได้ด้วยเหรอคะ
โอ้ยจำได้พี่ฟังประจำพี่ชอบนักร้องเขาเป่านินพรสวรรค์
อ๋อ ค่ะ
โอเค โอเคเข้าดอกนี้ไปหน่อยอ๋อค่ะพูดเสียงเต็มเลยนะ
ขายดีจังเลยเฮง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 นะ วันนี้ขายได้หลายเหรียญเว้ย
เอามา
กล้วยจ้ะกล้วย
โอเคคัดมารับแบงค์ลูกทุ่งเลยมา ไหนนะเสียงไม่ขาดไม่กระตุกนะ
ได้อยู่
มา แดดมาแล้ว โอ้แดดมาเร็วใช่ไหม
อ่ะหนูอยู่ตรงนี้แบงค์ท้องทุ่ง
มา โอ้มา
<laughs> จัดเลย
ไหน
ถุงเราก็มี
ดูนี่หน่อย
ฮัลโหลอ่ะ